สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว กับ อี พี ที่สี่ หลังจากที่ ใส่ปุ๋ยลงไป วันนี้เราจะมาทำการฉีดยากันนะครับ จากภาพที่เห็น นี่ก็คือผลจากการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็คือหนอนม้วนใบลงเรียบร้อยครับ หนอนม้วนใบลงเพลี้ยลงครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มกลมแล้วครับ ต่อไปเราจะมาฉีดยา ตามนี้เลยครับ ยาที่จะฉีดแก้หนอนม้วนใบ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ จากภาพที่เห็นจากภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองนั่นคือผีเสื้อ หนอนกอหนอนม้วนใบ แล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับหนอน ยาที่ใช้ก็คือตัวนี้เลยครับที่ผมเลือกใช้หนอนม้วนใบระยะตั้งท้อง แคลเซียมฉีดครับ แล้วก็ ออติว่า ตามด้วยกรดอะมิโนครับ แล้วก็ อีมาเมกตินครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ ไตรโคนาโซลครับ ตอนนี้ก็ระวังให้ดีครับนี่เลยเพลี้ยกระโดดครับ มาแน่นอนเพราะข้าวท้องแล้วครับ แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมครับ ไป ทำการ ที่ตวงที่ใส่ใส่กระเปงไปครับ น้ำจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูบ่อแห้งเรียบร้อยครับ ขุดเพิ่มแล้ว ยังไม่ใหญ่พอครับ ไป ทำการผสมยาครับนี่ธาตุรองธาตุเสริมใส่เข้าไปครับ อ่าแกะอีกเอาตายทางนี้ตาย อ่าใส่เข้าไปครับโอ้แม่งเอ้ยเหนียวแท้ อ่า หนึ่งหนึ่งซองได้สองถังนะครับอ่าหนึ่งตัก สี่สิบกรัม เติมอีกหน่อยครับห้าสิบกรัมโอเคครับ อ่ะต่อไปก็ ไตรโคนาโซลครับ ใส่หมดซองเลยครับร้อยกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ซองก็ประมาณร้อยยี่สิบบาทครับ อ่ะใส่เข้าไป ไอฮอร์โมนนั่นก็ห้าสิบบาทครับ ธาตุรองธาตุเสริม คนๆครับ แล้วเราก็ใส่ถังสองร้อยลิตรครับ จากนั้นเราก็ กวนครับ ต่อด้วย ไฟโมโทซีนครับ ยาเพี้ยกระโดด ต้องใส่นะครับระยะนี้มันมาแล้วด้วยนะครับถ้าไม่ใส่มันทั้งวางไข่ทั้ง มารอแล้วครับรอดูดน้ำเลี้ยงจากรวงแล้วครับใส่เข้าไปครับ ซองหนึ่งก็ได้สองถังครับ ใส่ซองละหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ซองหนึ่งมีสองร้อยกรัมอันนี้ก็ซองสองร้อยหกสิบบาท ต่อไปก็กรดอะมิโนครับ อันนี้ขวดละห้าร้อยนะครับ ใส่ไปเลยครับ หนึ่งร้อยครับ สองร้อย เรียบร้อยครับ ต่อไปก็แคลเซียมครับ อันนี้ต้องใส่ด้วยนะครับ อ่าหนึ่งร้อย สองร้อย งวดนี้ผมจะไม่ทำการใส่ฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นนะครับใส่แค่ธาตุรอง กับ ยาเชื้อราแมลง ทำไมเราถึงไม่ใส่ ฮอร์โมนนั่นแหละครับเพราะใส่ฮอร์โมนแล้ว หนึ่งมันจี้ไม่ได้ครับเมื่อไปเจอหนอนแมลงเราจี้ตรงนั้นไม่ได้ พอจี้จะทำให้ใบไหม้ครับนี่ต่อไปก็ออติว่าครับ ฉีดรับท้อง ใครจะบอกว่าแพงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมใช้สูตรเนี้ยมันได้ครับไล่ละเกียนอ่า ใส่เข้าไปครับ หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็อีกห้าสิบครับสองร้อยห้าสิบจบครับ อ่าต่อไปก็ อิมาเมกตินครับ อันนี้ซองละเจ็ดสิบบาทใส่เข้าไปครับซองหนึ่งได้ถังหนึ่งนะครับต่อไปก็ยาหนอน ใส่เข้าไปครับอันนี้แพงนะครับแพงมากด้วยเจ็ดร้อยห้าสิบเลยครับกล่องหนึ่ง ถังเดียวเอง แต่เขาว่าดีฉีดเข้าไปครับ ดีจริงป่ะไม่รู้ทุกทีใช้เวอร์ตาโกครับ แต่เวอร์ตาโกใช้ไปสองรอบแล้วลองเปลี่ยนมั้งครับ ไปกวนกวนใส่ถังครับ เออ ล้างก่อนครับล้างกระเปง เราจะไม่ใส่ฮอร์โมนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งหว่านปุ๋ยไป ต่อจากนี้เรามีแต่ฉีดเชื้อราครับเพราะมีโอกาสเป็นเพราะฟ้าปิดครับอ่ากวนกวนไปครับ ผมไม่แนะนำให้ใส่ฮอร์โมนนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันจี้ไม่ได้ อ่าฟ้าปิดอ้าวนั่นอะไรดำๆครับมันจะมาอีกแล้วผมยังไม่ได้ฉีดเลยอ่า ยังไงก็ต้องฉีดก็ผสมแล้วไป ใส่ยาครับ ถ้าเราใส่ฮอร์โมนตอนนี้ใบไหม้แน่นอนครับ เราก็จะ ใส่ยาเชื้อรา แมลงเพลี้ย แล้วอีก ห้าถึงหก วันหรือสิบวันเราค่อยมาดูใหม่ครับว่าเราจะฉีดฮอร์โมนไหม แต่ตอนนี้ผมไม่ใส่ครับใส่ธาตุรองธาตุเสริมอย่างเดียวเพราะข้าวค่อนข้างจะเขียวจากปุ๋ยอยู่แล้วครับ ทำไมถึงให้ฉีดตอนตั้งท้องตอนนี้มันเริ่มกลมแล้วครับถ้าไม่ฉีดตอนนี้ หนึ่งเพลี้ยมันมารอแล้วครับแน่นอนสอง
หนอนกอหรือหนอนม้วนใบที่ยังม้วนหรือยังไม่ตายจากการฉีดรอบที่แล้ว เราถึงต้องมาฉีดซ้ำตอนนี้ไงครับ เพราะว่า ผีเสื้อก็เริ่มมาแล้วเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดในระยะนี้ มันก็จะเข้าไป วางไข่ และไปเข้าทำลายอีกทีตอนออกรวงครับ เลยทำให้เกิดรวงขาว หรือ ข้าว เป็นหลุมนะครับ ไอ้ที่ลงทุนเยอะก็ ไม่ใช่อะไรนะครับ บางที เราก็ควรจะใช้ยาแพงนะครับ เพราะว่า สมัยนี้เรา ใช้ยาถูกไม่ค่อยอยู่แล้วครับ หนอนแมลงมันดื้อยาแล้วครับ เพราะเราใช้กันมากเกินไปแล้ว และผมก็ไม่ได้มีน้ำเยอะครับ อันนี้มีแค่บ่อ ขุดเองครับ ขุดไว้ใช้ ทำนาได้แค่สองรอบต่อครั้ง ผมก็เลยต้องใช้ยาแพง ถ้า ทางทุ่งหรือ ทางอยู่ติดชลประทานเขาก็จะใช้ยาที่ถูกก็ได้ครับ แต่ผม มองว่าผลผลิตเราตกต่ำก็เกิดจากพวกแมลงหนอนอะไรพวกนี้แหละครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเชื้อรา กาบใบเหลืองกาบใบแห้งครับ นี่แหละครับคือต้นเหตุที่ไม่ได้ไร่ละเกวียน ยังไงก็เกิดครับตอนนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวอ่อนแอที่สุดก็คือช่วงกลมนี่แหละครับ เพราะข้าวจะดึงสารอาหารไปเลี้ยง รวงอ่อน ทำให้ข้าวอ่อนแอต่อทุกอย่างครับ เราถึงได้ต้องฉีดยาแมลงเชื้อรา แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมให้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ฉีดฮอร์โมน ถ้าฉีดฮอร์โมนตอนนี้ เราไม่สามารถจี้แมลงหรือจี้ตรงเชื้อราได้นะครับ หรือถ้าไปซ้ำมากก็จะเกิดใบไหม้ และนี่ก็คือสิ่งที่ผม ประสบพบเจอมาแล้วก็สิ่งที่ผมทำมา ผมถึงได้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ